ช่วงเคล็ดลับพารวย สนับสนุนโดยธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน และตอนนี้นะครับผมก็พาคุณผู้ชมมาถึงหน้าร้านแล้วครับ นั่นก็คือร้าน MoMo Paradise ครับ โอ้เห็นเจ้าของร้านอยู่ด้านในพอดีตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับพี่เอครับ
สวัสดีครับคุณโก้สวัสดีครับ
นี่ก็คือเจ้าของร้านนะครับ เจ้าของกิจการอันแบบว่าเลื่องชื่อนะครับ คุณสุรเวชเตรานหรือว่าพี่เอขออนุญาตเรียกพี่เอแล้วกันสั้นๆนะครับพี่เอ
ได้ครับ ครับผม
คือผมเนี่ยเป็นเริ่มต้นจากเป็นลูกค้าก่อน
ครับ
นะครับ แล้วก็ได้ทานอาหารแล้วอร่อยมาก และที่สำคัญเลยครับที่มาของร้านเนี่ยน่าสนใจตลอดจนเรื่องราวของธุรกิจ
ครับผม ครับ
เพราะว่าเป็นธุรกิจบอกว่าเป็นแฟรนไชส์มาจากญี่ปุ่นแท้ๆต้องวงเล็บนะครับว่าแท้ๆอยากถามคุณเอนิดนึงว่าร้าน
เป็นแฟรนไชส์ ใช่ครับ
MoMo Paradise เนี่ยคือมีที่มาที่ไปยังไงครับ
ครับ เอ่อร้าน MoMo Paradise นะครับคุณโก้เป็นร้านเก่าแก่ร้านหนึ่งของญี่ปุ่น
อืม
นะครับเอ่อชื่อร้าน MoMo Paradise เนี่ยความหมายมาจาก MoMo คือเสียงวัวร้องและ Paradise เนี่ยก็คือสวงสวรรค์
ครับ อื
ก็เหมือนกับเข้ามาเนี่ยจะได้ทานเนื้อเป็นเป็นความหมายแปลว่าทานเนื้อได้เนื้อที่มีคุณภาพดีได้อย่างไม่จำกัดสุดยอดครับทานแล้วแบบว่าได้เต็มที่เหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ม เนื้อสุดยอด อ๋อ แต่บรรยากาศก็จะแบบเหมือนกันหมดเลยนะครับ
อ่าจะออกคล้ายๆกันจะมีความรู้สึก
อืม
feeling ที่คล้ายๆกันแต่ว่าดีไซน์ร้านเนี่ยเราจะออกแบบให้สอดคล้องกับตามห้างที่เราไปกับตามสถานที่ที่เราไปครับ
ครับ ครับ แล้วมันจะต้องมีแบบต้นกำหนดมาจากต่างประเทศด้วยไหมครับว่าเราจะต้องสร้างยังไง
ใช่ ใช่ครับคือร้าน MoMo Paradise ทุกร้านเนี่ยเขาจะใช้ดีไซเนอร์คนเดียวกัน
ครับ
จัดการออกแบบทั้งหมดเพื่อเนื่องเนื่องด้วยระบบต่างๆเนื่องด้วย feeling ของร้านก็จะต้องใช้ที่เป็นคนญี่ปุ่นเลยครับคุณโก้
โอ
ที่มาจากทางญี่ปุ่นเลยที่เขาออกแบบทุกร้านทั้งในญี่ปุ่นไต้หวันและเมืองจีน
้ อืม
ครับ
ว่าแล้วนะครับ ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตให้คุณเอเนี่ยช่วยพาเดินชมร้านหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับคุณโก้
บรรยากาศร้านแบบอืมชิลมากเลยครับ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นตรงเอ่อจุดที่เป็นแบบว่าเป็นไฮไลท์ของร้านเราเลยเลยดีกว่านะครับครับเอ่อตรงนี้เราจะเป็นบาร์ผักซึ่งเป็นไฮไลท์ของร้านเราตามที่บอกไปบาร์ผักของเราเนี่ยจะมีให้ผักให้เลือกเนี่ยราวๆยี่สิบถึงสามสิบชนิด
ครับ ไปเลยครับ โอ้โห
พอคุณพอใจแน่นอนครับ
นี่แบบสาหร่ายก็วากาเมะใช่ไหมครับนี่สาหร่ายญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ยังมีกวางตุ้งไต้หวัน
ใช่ครับวากาเมะครับ ครับ มีกวางตุ้งไต้หวันมีปวยเอ่อปวยเล้งผักโขมมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะครับ โอ้
ครับ
แล้วก็เออจะเป็นลักษณะบริการตัวเอง
อ่าร้านเราจะเป็นกึ่งบริการตัวเองครับครับคือจริงๆระบบของร้านเราเนี่ยเป็นระบบ
ครับ
all you can eat
คือทานเท่าไหร่ก็ได้ไม่อั้น
ทานเท่าไหร่ก็ได้ไม่อั้น
ครับ
ครับแต่ว่าที่เป็น all you can eat เนี่ยเพราะว่าเราเข้ามานี่เราจะเลือกเมนูว่าจะทานเป็นชาบูชาบูหรือสุกิยากิแบบไม่จำกัดไปเลย
แล้วเรื่องการทานแบบว่าไม่อั้น all you can eat นี่คือเป็นมาตั้งแต่ตอนที่แบบอยู่ที่ญี่ปุ่น หรือว่าเฉพาะดัดแปลงให้เข้ากับคนไทยครับ
เป็นตั้งแต่ที่ญี่ปุ่นเลยครับ
และตอนนี้นะครับผมก็ยังคงอยู่กับคุณสุรเวชเตลาหรือว่าพี่เอครับที่ร้าน MoMo Paradise สาขา ซี ดี ซี นะครับอาคาร E ครับ
ครับผม
พี่เอครับอยากให้บอกนิดนึงว่าวิธีการทานสุกี้ชาบูในรูปแบบนี้เนี่ยต้องใช้อุปกรณ์อะไรยังไงบ้างครับ
ครับ ได้เลยครับคุณโก้ครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องอธิบายก่อนว่าหลักๆเนี่ยคนไทยจะชอบสับสนระหว่างชาบูกับสุกี้
ครับ
จะชอบเข้าใจว่าน้ำใสเนี่ยคือสุกี้น้ำดำเนี่ยคือชาบู
เออเออ
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับญี่ปุ่นเนี่ยคือน้ำใสนี่คือชาบูน้ำดำคือสุกี้
อ
ครับ
ืม
ชาบูเนี่ยน้ำใสและทานคู่กับน้ำจิ้มซึ่งมีสองชนิดเดี๋ยวผมจะ
อันนี้อันนี้
ขออนุญาตเทให้คุณโก้เป็นน้ำจิ้มสำหรับชาบูเอ่อเป็นสูตรพิเศษซึ่งเป็นของทางร้าน
อันนี้คือ น้ำ
MoMo โดยเฉพาะเลยส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นน้ำจิ้มปอนซูนะครับปอนซูนี่จะเป็นน้ำจิ้มออกแบบว่าเปรี้ยวๆเค็มๆนิดนึง
อืม
นะครับ ในขณะที่ของสุกี้ยากิเนี่ยจะเป็นน้ำดำซึ่งน้ำดำเนี่ยมันจะเป็นน้ำซอสของมันอยู่แล้วในตัว
ครับ
จะทานแบบขลุกขลิกนิดนึงจะไม่ใช้น้ำซอสไม่ได้ไม่ใช้น้ำซอสในหม้อเยอะ
อืม ครับ
นะครับจะมีรสชาติของมันค่อนข้างจะเข้มข้นอยู่แล้วโดยที่รสชาติมันจะออกเค็มๆหวานๆ
ครับ อืม
นะครับส่วนตัวนี้มันจะเด็ดมากคือต้องทานคู่กับไข่สดครับ
ชอบอันนี้มากที่สุดเลยอะ
อ๋อขอบคุณครับ
มาทานโอ้โห
ครับ
สดๆเลย
สดๆเลยครับสดๆเลย
นะครับเอาไว้ทานกับ
คู่กับสุกี้โดยเฉพาะ
สุกี้ ครับ
ครับ
อืม
เนี่ยครับ
เอาล่ะพร้อมแล้วอันนี้คือน้ำจิ้มอย่างเดียวนะครับก็มีสามอย่าง
ครับ สามอย่างแล้วครับ
ครับหลังจากนั้น
ครับ อ่าเรามาทางด้านเนื้อสัตว์มาแล้วกันนะครับ
ครับ
เนื้อวัวของเราเนี่ยจะเป็นเนื้อวัวออสเตรเลียซึ่งเราการันตีเลยว่าเป็น premium grade
ครับ
นะครับส่วนหมูเราเนี่ยจะเป็นหมูเอ่อหมูญี่ปุ่นคุโรบุตะซึ่งมันจะมีความนุ่มและความหอมในตัวเนื้อมันมากกว่าหมูปกติ
ครับ อืม ครับ
ที่เราทานกันครับ
อ๋อก็จะแบบเน้นสองอย่างนี้คือเนื้อหมูกับเนื้อวัว
ใช่ครับเรามาเริ่มต้นกับชาบูชาบูก่อนแล้วกันครับนะครับคุณโก้อันนี้นะครับเนื้อก็จะเป็นเนื้อออสเตรเลีย
นะครับ ครับ อันนี้เป็น อ๋อ
เป็น premium grade เลยครับคุณโก้
ครับ
แล้วทานชาบูเนี่ยก็จะลงไปในน้ำซุป
ครับ
แกว่งนิดหน่อยการแกว่งเนื้อชาบูชาบูเนี่ยครับญี่ปุ่นเขาเรียกชาบูเพราะว่าเนี่ยครับเขาบอกว่าเวลาแกว่งมันจะมีเสียงชาบูชาบู
ครับ อ๋อชาบูชาบู <laughs> อืมอืมเนื้อนุ่มมาก
ชาบูชาบูก็เลยกลายเป็น ครับผม
เนื้อนุ่ม
อย่างที่เรียนให้คุณโก้ครับเนื้อเราการันตีครับว่าเราใช้
อร่อย
premium grade จริงๆครับผมต่อไปเรามาลองหมูนะครับคุณโก้
ต่อไปครับ ครับ
อ่าหมูของเราเนี่ยจะเป็นหมูญี่ปุ่น
ครับ
หมูญี่ปุ่นคุโรบุตะ
ครับคุโรบุตะอืมหอมชื่นใจ
ครับผม
จะบอกว่า
ครับ
เหมือนกับ ตรงเนี้ย
ครับ
จะเป็นผู้ใหญ่จะชอบนิดนึง
อ่า
เพราะมันจะออกมีเปรี้ยวๆนิดนึง
ครับ
แต่อันนี้จะเป็นเด็กๆก็อาจจะชอบ
ใช่ครับ
มันจะหวานแต่คือว่าทานได้สองอันสลับกันได้เลย
ครับ ครับผมใช่
แต่ถึงเมนูแล้วที่แบบว่าเด็ดๆเลยฝั่งสุกี้
ครับ สุกี้ครับ
อันนี้ผมชอบมากที่สุดเลยครับคุณผู้ชม
อ่าเป็นเนื้อนะครับคุณโก้ เอารับ รับเนื้อนะครับ
ครับ
<clears throat> ของสุกี้เนี่ย
ครับ
อ่า จะแกว่งก็ได้หรือไม่แกว่งก็ได้ แต่ว่า
ไม่ต้องชาบูชาบูแล้วอ๋อ
ไม่ต้องชาบูชาบู เพราะนี่คือสุกี้ยากี้ครับ
ครับ
ครับ เราก็จะเอาใส่ลงไปในหม้อทิ้งไว้สักพักไม่นานนะครับ
ครับ
<clears throat> พอทิ้งสักพักเนี่ย
ครับ
น้ำซอสมันจะเริ่มเข้าไปในเนื้อ แล้วเราก็ไข่ดิบนะครับคุณโก้
อืม กับไข่ดิบนะครับคุณผู้ชมขอวงเล็บมุมซองเลยว่าไม่ต้องใช้ซอสอะไรมากมายกับไข่ดิบและเนื้อเนี่ยมีความอร่อยอยู่แล้วเพราะว่าเป็นเนื้อนำเข้าจากประเทศออสเตรเลียคุณผู้ชมครับท้องร้องเลยใช่ไหมล่ะ MoMo Paradise เหมือนอยู่ที่สวงสวรรค์และความรู้สึกนั้นน่ะมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆครับหลักในการดำเนินธุรกิจของพี่เอนี่คืออะไรครับ
ครับ เอ่อ คือคุณโก้ว่าผมเชื่อว่านะครับ การทำธุรกิจเนี่ยจะให้ประสบความสำเร็จได้เนี่ย เราต้องมีความซื่อสัตย์และจริงใจกับลูกค้า
ครับ
เราต้องให้ลูกค้าได้ในสิ่งที่ดีที่สุดจริงๆ
อืม
คือร้านผมตั้งแต่เปิดมาเนี่ย ผมไม่เคยที่จะแบบว่าลดคุณภาพของของลง ในขณะที่ทุกอย่างสวนทางกันนะครับ ต้นทุนสูงขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
แต่ว่าเราพยายามหาสิ่งที่ดีเสริมเข้าไปในร้าน ตรงนี้เราพยายามสรรหาให้ลูกค้าเต็มที่ครับ
อืม
ซึ่งโอเคผลตอบแทนกลับมากำไรอาจจะน้อยลงแต่ถ้าเราสามารถมีลูกค้าได้มากขึ้น
ครับ อ๋อ
มันก็กลับคืนมาหาเราเหมือนเดิมถูกไหมครับ ไม่จำเป็นว่าต้องไปลดมันเพื่อที่จะแบบเอากำไรมากตรงนั้นไม่ใช่
เออ เออเออเออสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะแบบหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถไปที่ Facebook ได้
เอ่อ Facebook ได้ครับ
ครับ
พิมพ์หาตามชื่อร้านเลยครับ MoMo Paradise วงเล็บ
ครับ
Thailand
อืม
นะครับ สำหรับเบอร์โทรศัพท์สาขานี้นะครับ สาขา ซี ดี ซี นี่คือเบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หรือถ้าเกิดใครสะดวกจะไปที่ Central World นะครับ เป็นเบอร์ ศูนย์ สอง หก สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า
แล้ววันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณเอนะครับสุรเวชเตรานเจ้าของกิจการ
ครับผม
MoMo Paradise มากเลยครับที่แบบว่าให้ทั้งความรู้ให้ทั้งรับประทานแล้วก็แนะนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุกี้และก็ชาบูนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
แต่ตอนนี้นะครับกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องนะครับด้านหน้านี่ยั่วมากเลยนะครับผมจะทานเป็นตั้ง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 อย่างนี้เลยนะคุณเอเนาะได้เลยนะ
ครับผมยินดีเลยครับคุณโก้ครับผม
เอาละครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยลุยเลยแล้วกันแต่เดี๋ยวช่วงหน้าเราก็มีเคล็ดลับดีๆกับพี่นกเช่นเคยครับ